เมื่อกี้ได้ยินว่า เวนั่น ก็เลยบอกว่าเวก็หยอกได้
ไม่ใช่ เวก็
จะอ้วกแล้วนะ
เจ๋งนะ ระวังตกใส่เท้า
แล้วเวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตู้
จริงเหรอแล้วก็ป๋องปิดไว้ปะ
ของอยู่ข้างหน้าไปล้างไว้
อยู่ข้างหน้าแล้วไหน
เดี๋ยว ช่วงว่านั้นเล็กๆก็เขย่าด่าเขย่ามันเป็นอะไรมั้ง แต่มันออกไปไม่ได้
เดี๋ยวเอาไปให้
หาไม่ได้ด้วย
เอาไอ้นั่นใช่ไหม
1 อาทิตย์1 อาทิตย์แล้ว
เหงื่อมาแล้วครับผม
แม็กห้าช้อนไปเลย
ทำไมอ่ะ
ก็
อ๋อเหรอ
ดูแม่งโต
เมื่อวานพี่ภูมิให้2 ช้อน
เนี่ย
โอ้โหออกกำลังกายแป๊บเดียวหน้าเล็กเลยอ่ะพวกดูดิ
กินไม่ต้องกลัวหมด
มาเชื่อมดูแล
หน้าเล็กนะหน้าเล็กลงไหม
คือเร็ว
เออ ปอนเจอในห้องซ้อมนะ
เชิงหล่อ
โอเคพี่
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปซ้อมต่อ
พี่ว่าไหนไหมว่านะ
เชิงหล่อ
ฮะ
เชิงหล่อ
อะไรเชิงหลอก
เชิงหล่อก็เหมือนว่า เชิงหล่อเชิงหล่อมันแปลไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เชิงหล่อเชิงหล่อ
เชิงหล่อประมาณว่าเฮ้ย
ปูน ไปเจอในห้องซ้อมนะ
เหมือนดูดีว่ะอะไรเงี้ย
เขาไม่ให้ซ้อมแล้วนะ
อ้าวเจ๊กิ้งไม่ดูดีเหรอ
ประมาณว่าดูดีว่ะ ดูดีว่ะ
ถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่จีบปะ
ไม่
เพราะ
ไม่ชอบผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอไม่ซ้อมเนี่ยซ้อมห้องน้ำนี่แหละ
สเปคพี่ถ้าพี่เป็นผู้หญิงชอบไหม
มันนึกไม่ออกไม่เคยเป็นผู้หญิงเลย
โอ้ เออเราไม่ได้เป็นผู้หญิงเราจะรู้ได้ไงเราชอบแบบไหน
ที่นึกไม่ออกนึกภาพชอบผู้ชายมันนึกไม่ออกนึกออกไหมมันนึกไม่ได้แบบ แค่ที่แบบนอนกอดกันนี่คือยิ้มกรี๊ดเลยจริง
50 อาบน้ำ 3 4
The morning sun pretty face Beside a train that is not it.
ไปได้สีน้ำอ่ะ
เฮ้ย เรือมาเดี๋ยวเอาให้
ไปเอาข้างหน้าไม่ต้องไป
ไม่มีใครเห็นเราใช่ไหม
มา อ๋อบอลอาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
จะซ้อมก่อนแล้วค่อยอาบป่ะ
เอออาบแป๊บเดียวน้องอ่ะ
จะซ้อมมาสามรอบแล้วก็นอนเนี่ยเดี๋ยวซ้อมก่อนได้ปะแล้วค่อยอาบน้ำ
อาบแป๊บนึงไปต่อเลย
อ่ะยัง ตึง สู้ๆนะ
ตึงตึง
ตึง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  พี่ว่าแล้วมันต้องไม่ใช่เรื่องดี
ทำไมไปไหนอ่ะ โหเหงื่อกำลังได้
เฮ้ยจริงเหรอตกใจ
นี่
โอ้ย
ชิวเลย ทำทุกวันอ่ะทำได้เลย ได้เฉยเลย
จริงเหรอมันต้องทำทุกวันเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติงี้นะตั้งแต่มานี่ตั้งแต่สบาย
ดันให้พี่บ้างดิ พี่ไม่ถึงนะเนี่ยเห็นผมมีป่ะของพี่ได้แค่นี้ นี่คือแบบสุดๆแล้วนะขาชิดนะ
ไม่ค่อย
นี่คือสุดนะ โอ้ยเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยโอ้โอ้
10 วิ
อา โอ้
9 4
อา
5 7 8 9 10
โอ้โห โอ้
ถึงไหม
โอ้
มันต้องค่อยๆไปทีละนิดตอนแรกมันก็ไม่ได้ โอ้โหชิว
โหมันไม่ได้แค่ตึงแค่หลังนะเนี่ย
มันตึงตรงนี้ตรงนี้ผมไปหมดในเส้นอ่ะ ใช่ปะล่ะ
โอ้
ไปหมด
อีกทีได้ปะ มันจะดีไหมอ่ะมันจะเจ๊ง
ดี ดีดิทำทุกวันก็ดี
ผมกินไปแป๊บเดียวออกมาตัวใหญ่เลย
เออไม่ใช่
ทำไมเล็กกว่าเดิมอ่ะ ไป
แล้วมันค่อยๆนะค่อยๆลงนะ ค่อยๆนะโอเค ไป
พูดเป็นอะไรกับหลังเนี่ยเลยรู้สึกว่า
ใช่
หลังจะทำได้แค่นิดเดียวใช่ปะ
9 10
หลังจะทำอะไรได้นิดเดียวกับเพื่อน แต่อย่างเช่นกองใช่ป่ะ
โอ้ เอา
อย่างเราอย่างเงี้ยยังลงได้ป่ะ
ไม่ถึง
ควรจะอยู่ประมาณเนี้ย
เออ
เหมือนหลังคนเราไม่เหมือนกันนะโครงสร้าง
ไอพวกท่าที่แบบ อย่างนี้หรือแบบดึงอ่ะผมจะไม่ได้เลยนะ
เออ ทรมานมากเลยนะวันเนี้ยโอ้โหแบบแต่มันไม่ได้ปวดมาเหมือนแบบพอเราชินเริ่มชินมันไม่ปวดตลอด
โหน้ำอย่างเย็นอ่ะ โห
Universe and you came. I'm glad you came. I'm glad you.
น้องกู
ปะปะปะดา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 ปะ
Sun goes อะไรนะ Sun goes down, sun up,
ทำเอา
come up. The sun goes down, the sun comes up. And all I got, and all I comes down.
No And here right now
เออ สู้ๆนะคิว
the universe
โจทย์นี้ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวก็ผ่านไป
give I'm glad you came. I'm glad you came.
เนี่ยได้ท่อนเดียวไอ้แกอยู่เค
แล้วท่อนเรายาวด้วยมีพี่ภูมาซ้ำอยู่คนเดียว
จริงพี่ภูมิแบบประเด็นคือร้องภาษาอังกฤษได้ไงแต่ได้ท่อนสั้นโอ้โหโคตรเสียงแล้วตัวเองร้องได้ตลอดร้องได้แล้วนะไม่ต้องดูเนื้อเลย พี่ภูมิแบบร้องได้มาก่อนแล้วอะคิดดูว่า
อืม
โอ้โห แล้วไอ้ท่อนโคตรยาวอ่ะ It's been love me, loosen the sky, find a follow me,
Follow me, follow me.
you got it, find it, find it,
Bye.
you and me.
I'm a sad sometimes, I'm gonna banana
จริงจริงจริงแค่จะได้แค่นี้แหละ จำได้แล้ว
Better try.
เดี๋ยวจะลงอีกสัก5 ที
สู้ๆพี่สู้เรามาผอมเลยกัน
ให้ไม่เกิน3 ที ไป
โอ้เฮ้ย
ให้ไม่เกิน3 ที
สู้
เดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเลยนะ
ค่อยๆลงลงช้าๆขึ้นช้าๆดิ
เดี๋ยวเลยแล้ว
ลง 4 วิหนึ่งสองสามสี่ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเอาให้มันได้อะเออ
เดี๋ยวเขาเลยแล้ว
ปวดตดอ่ะ
ค่อยๆลง จริงๆวิดพื้นไม่ได้เอาเร็วนะไม่ได้เอาเยอะนะ
อืม ปวดตดมาก
ลง3 วิขึ้น3 วิ
ลงช้าๆขึ้น
จะได้เยอะมากเลย
โอ้ยแต่1 อาทิตย์นี่ถือว่าดีใจมากเลย1 อาทิตย์คิดท่า2 อาทิตย์3 อาทิตย์
เดี๋ยวที่ห้า
เดือนนี้เดือนนี้
เดือนหน้าเดือนอย่างนี้ เฮ้ยสวัสดีครับผม เจอครูว่าไม่ได้ กลายเป็นคนมือแม่แข็งอ่ะ
ครูดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผม
อุ้ยมันขึ้นเร็วขนาดนั้นจะดีมากเลย
อุ้ยถ้าคนขึ้นอย่างนั้นไม่3-4 ปี5 ปีนะ
ไม่แต่ว่าบางคนเล่นขึ้นเร็วแล้วก็ต้องคงไว้
มันต้องคุมอาหารด้วย
มันยากตรงที่ต้องคงไว้อะ
ใช่
คงไว้มีแล้วก็ต้อง
ถ้า ถ้าคุณ
รักษา
มีแบบกล้ามหลังแบบครบทุกเม็ด
ใช่ไหมเคยเล่นแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่พุช
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยอย่างพอคิวก็น่าจะเคยเข้าฟิตเนสใช่ไหม
เอาฟิตเนสแต่พอเคยเข้าอยู่
พอเราเลิกไปเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
เพล
ถ้าไม่ทำต่อ
นี่ไงไม่นั่นก็เป็นอย่างนี้
ถ้าไม่ทำต่อ
โอ้โห
เฮ้ยปอนอ๋อไหนวะ
อร่อยอร่อยอร่อยของผม
เอาซะอยากเล่นต่อเลย
จริงๆถ้าไม่ได้ต่อมันก็จะลงแค่นี้ทุกคนโอ้โหบอกว่ามันน่าเกลียดจริงโอ้โห
อะไรพี่เสียงเกมบ้างปัดปัด
โอ้โห
ทำอะไร เร็วแล้วทำอะไร
หุ่นอย่างนี้ก็พอแล้ว
เห็นเมื่อกี้มองข้างล่าง
นี่คิวเอาหุ่น
ไม่
ซูเปอร์แมน ก็โหดไปไม่ใช่อย่างนี้ โมดำเขาเท่